แต่ว่าอาหารเพจนี่เย็นตาโฟเจ๊เกียวใกล้โรงพยาบาลลานนา เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินกัน แต่ว่าเราก่อนออกจากบ้านเราก็ฉีดเนี่ยเป็น Silver Hand and Hand Spray Silver Hand Spray เพราะว่าช่วยยับยั้งการอันแพร่เชื้อหรือว่าการเจริญเติบโตของเชื้อโรคเป็นงานวิจัยของมอแม่โจ้เราก็สามารถฉีดได้เลย ฉีด เต้าอี้เราก็จะสามารถนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟได้อย่างสบายใจอ่ะเธอก็ฉีดตัวกัน <laughs> ฉีดตัวเธอฉีดตัว
อืมโอ้หอมมากเลยอ่ะ
หอมเป็นแบบเป็นหอมแบบอโรมาเป็นแบบ คือฉีดแล้วเราจะได้สบายใจเราจะสามารถนั่งกินอันก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟได้อย่างสบายใจ เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์นะเจ้าน้ำแร่บริสุทธิ์แล้วก็จะมีส่วนผสมที่จะยับยั้งเชื้อโรคแบคทีเรีย
คือดมผิวหน้าก็ได้หมด
ใจที่แน่ช่วยช่วยป้องกัน ช่วยป้องกันเชื้อโรคและแบคทีเรียไปเอาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไป ใช้แมสเลยเจ้าทุกคน ก่อนก่อนเข้าร้านเขาก็ต้องใส่แมสเพราะอันนี้เขาแต่ว่าเขามามีปัญหาแล้วเพราะว่าเขาอ่ะฉีดสเปรย์ยับยั้งเชื้อไวรัสได้เรียบร้อยแล้วเราสามารถกินก๋วยเตี๋ยวได้อย่างสบายใจเอาแต่เขาก็ใส่แมสเข้าร้านเห็นหน่อยเอาปึง
วัคซีนก็มีแล้ว
เลื่อย น้ำต้มเหล็กกับตะเกาห้ามขี้ค้านมาร้านเปิดอย่าปะนิ่งดูได้ ต้องตับน้ำไข่คนเดียว มาแล้ว
นี่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา ทะเลเจ้าเปิ้นว่ามันต้องปรุงนี่นี่ร้านนี้
จ้า
ธรรมดาตั้งหน่อย
ธรรมดาห้าสิบบาท
ถ้าพิเศษก็ห้าสิบถ้าธรรมดาก็ห้าสิบ
นั่นถ้าอันนั้นทะเล
อืมยังมาจาง <laughs> น้ำมาได้ เผ็ดแล้วเนอะถ้าใครมากินเผ็ดนะจิ้มก่อนนะ แต่ตัวกินนี่ก็ก็มาว่าเกียว
เอา ไปไปช่วยเธอนะ กินตอนกรอบๆสิ
อืม ไม่ต้องปรุงเลย
เธอกินอันนี้ก่อน นี่คืออะไร
โอ้โหน่ากับคุณ
อันนี้
เธอก็ไว้ถ้วยเธอกันเธอจะมาโจงให้ฉันอย่างเนี้ย เอากับนี่บอกพี่เปิ้ลว่าเอาซาวบาทกับปอห้าสิบบาทมันน่าลำไป เธอบอกว่าเธอกี่ซาวบาทกับปอ อะ ฮอน <laughs> ฮอนบอนออกมาเหมือนเก่า อืม แล้วมันเผ็ดอย่างว่าต้นกำเจี้ยมีพริกหน้าแล้วมันเผ็ดอย่างวะ
ต้นใส่ไว้คือแล้ว
หืม
ต้นปรุงไว้คือแล้ว
ใครที่มามักเส้นกัวอืดกัวบวมก็กี่เกาเหลาไป เนาะไม่ต้องสั่งเส้นหรือว่าจะแบบว่า บะบุ้งบะเส้นบะน้ำเหมือนอย่างสักอย่างก็ได้
ไม่กินอย่างอีก
ร้านนี้เปิดเปิดตั้งแต่ สิบโมงกึ่งถึงสามทุ่มกึ่ง ถ้ามา สิบโมงเช้าเก้าก็รอก่อน เลิกเปิดคือสามสิบเป๊ะ พยาบาลโรงพยาบาลลานนาทั้งหลายหรือว่าอัน ไข่ไก่มาฉีดวัคซีนต่ำลานนาก็ลวดเดียกันเลยลานนามา เลยปากประตูโปลี่มาประมาณร้อยเมตรอะก้า เลยเต็นท์รถมา อยู่ข้างตังเลยก็ก่อยครับอย่าไปสิ่ง วันนี้มากินแต่แรก confirm เลยว่าลำกินโดยแบบต้องปรุงเลยคลิปนี้ต้องไปก่อนลาเพราะว่าเพชรขนาดเจ้านี่ฟังบรรยากาศก่อนละป้าเข้าใจ อืมไปแล้วกัน go <laughs>